ไปดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สมองสบอนนะจ๊ะเด้อ อันนี้ร้านเนื้อย่างนี่ว่า สวัสดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สองสบอนมื้อนี้แพรว่าพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำพี่น้องจ๋าน้ำขึ้นคักอีดี ขึ้นจนลวดฟังเลยพี่น้องจ๋าบัดนี้นะ
ตอนนี้มาถ่ายรูป
ฮะ
ถ่ายรูป
ให้รูปไหน สิถ่าย
เขาเตรียมไว้ทำจุดสตาร์ทเรือเลย
คือสตาร์ทปีนี้นั่น น้ำก็สิคักเนาะ11อันแข่งเรือปีนี้11ถึง15เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าน้ำตอนนี้น่ะ ลวดฟักเลยค่ะเรือสมขนโอ้ยเรือสมขึ้นมาฟังไปหมดเลย เรือเตรียม เจ้าเอาเตรียมมาเอาลงไม่ลง สม อันนี้เดือนนาเคลื่อน อันนี้ประตูเปิดแม่เขาเปิดประตูบ่ได้เนาะมันสูงโหลเลย
เปิดเบอร์ยังไงท่าน
ขนาดเปิดพี่น้องยังไล่ไม่ทัน เอาปิดแล้ววะ
ปิด
โอ้เปิดพี่น้องนาเคลื่อน
เปิด เปิดเทศบาล
นาเคลื่อนรัวเขาเปิดทุกบ้านเลย
อันขางอันหล่นมานะปิดเปิด
สิมาให้เบิ่งฟังนี่พี่น้องเด้อเบิ่งคักๆเลยฟัง เนี่ย ลวดเบิดเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิเปิด มองจุดปล่อยเรือพี่น้องเบิ้งเนี่ย เบิ่งเอาเลยค่ะเบิ่งเอาเลย
น้ำแข่งเรือ
อันนี้สนามแข่งเรือพิมายเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ลวดเบิดแล้วจ้ะ เอาทำไมเขาเอานี่ใหญ่มาอะไรล่ะโบสถ์ใหญ่มาตั้งไว้เลย
อะไร
นั่นดิ
อันนี้เวลาเขาจะมาปล่อยเรือแล้วก็อยู่บนนี้
ก็คือตรงนี้โอ้เมื่อนั้นเองมายังไม่มีเพิ่งเอามาลงได้เนี่ย
เข้าไปบอก
เนาะ พี่น้องเอ้ยลวดเลยพี่น้อง ลวดเลยค่ะดูฟังนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ฟังนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นะ โอ้รถก็ใส่เรือมาแล้วเว้ย จะไปยังไงนี่นะบ้านเขา บ้านพักเขาเนาะ เขาไปฮักว่าจะไปนอนรีสอร์ทเขาเนี่ย โอ้ร้านเนื้อย่างเนาะพี่น้องร้านเนื้อย่างยัง แม่น้ำยางลวดเลยพี่น้องจ๋าพวก น้ำไม่ หลายค่ะสาธุ จะไปทางไหนอะไรมันทางอันนี้
มันเคยมีทางรถวนมา
คุณพี่น้องจ๋า น้ำลวดได้เด้นี่ ฝั่งนี้นะคะจะพาไปดูน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมพิมายนะคะ ไม่ใช่พิมายท่วมบางที่จ้ะ ท่วมบางที่ของอำเภอพิมายจ้ะ ท่วมบางพื้นที่ของอำเภอพิมายจ้ะพี่น้องจ๋า จะพาไปเบิ้งนะจ๊ะเนาะเอาคือเอารถเอาล่างมาไว้นอกบ่ได้ป๊อดท่วมบ่ได้พี่น้อง พี่น้องจ๋าท่วมบ่แล้วค่ะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย บ้านพักตำรวจไล่นั่นเด้รถมาอยู่น่ะ
ไปได้ไหมนะเว้ย โอ้รถหน่อยกลัวมันจะเสียดิ
ไล่เนี่ยเขายังไปอยู่ ถอยออกขึ้นดีกว่า ถอยได้อยู่เพราะว่านี่ ได้อยู่ดอก พาไปเบิ่งจ้ะพี่น้องในอำเภอลวดเบิดเลยล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ในสถานที่ว่าการอำเภอนั่นน่ะ ลวดเบิดแล้วจ้ะ
ไป
ไปได้นี่ดิเขายังไปได้กันอยู่ ไปโลด
น้ำไปเขา
เอาดอกนั่นดิ มันก็แค่ตรงนี้นึง พี่น้องจ๋า
สุดหนุนแล้ว สุดอำเภอหนุนแล้ว
พี่น้องจ๋าฟังนี่ที่แพรว่าผ้ามาเมื่อวานนี่จ้ะเนาะมื้อก่อนน่ะ แพรว่าผ้ามาเมื่อก่อน บ่ทันได้ท่วมแห้งปานนี้อันนี้ท่วมบ่ได้พี่น้องจ๋า เนาะจ้ะเนาะอันในอำเภอพิมายเด้อพี่น้องเด้อ ในบ้านพักตำรวจจ้ะราชการเพิ่นน้ำท่วมบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าหัวท่วมบ่แล้วจ้ะ ขนาดเพิ่นเอาดินมากั้นไว้ด้วยว่าเตรียมกันแม่รถเพิ่นน่ะท่วมหมดเลยโอ้ยพ่ออีแม่เขาเอ้ย อันนี้ ตำรวจเนี่ยเบิ่งเนี่ย พี่น้องเอ้ย นั่นได้อยู่มอไซค์เขายังมาได้ทำไมจะมาไม่ได้
เอาไปเลยไปเขาเพื่อดอก
ออกนี่แหละเขานี่แหละ มาไปได้อยู่มอไซค์เขายังมาได้
เอาไปดอก
เข้าไปนี่นะนี่มันแห้งกันเตินอยู่นี่นะ โอ้ย เจ้ากระไร
มันยังเป็นร่องน้ำ ยังไม่ลาดอำเภอเลย
ทางหลังน่ะท่วมหมดจ้ะพี่น้องทางนี้เนี่ย ไหนนี่ไงในอำเภอ นี่ในอำเภอ
เพื่อกำลังหลาด
กำลังดาดพี่น้องจ๋าในอำเภอนี่ นี่ มาอยู่หรอกโอ้ยด่วนมาอยู่หรอกค่ะ ฟังนี่พี่น้องท่วมหมดแล้วจ้ะนี่ อย่าไว้ไรยังว่าไทยชีพห่วย แยกเข้าไปทางนั้นดูมันมีไหนว่าเขาว่าละไม่ใช่หรอกทางเขาสิว่าจะทำงานตำรวจละที่ว่าลาดนะเมื่อกี้นะก็ลาด ลืมไทยพวกนี้เขามาเอานี่กระสอบทราย นี่เขามาช่วยจ้ะพี่น้องจ้า มาช่วยอันนี้เลยจ้ะ กรมไอ้น้ำท่วมมาจ้ะนี่ มาอะไร มาแจกข้าทหารละวะเนี่ยใช่ไหม มาแจ้งนั่นดิ แจ้งข้าทหารดินี่นะ
เรื่องรถไฟไว้แล้ว
เขามาแจ้งเขาแจ้งพวกที่ว่าทหารน่ะนะเอาไปอะไรมา คุณพี่น้องจ๋า ไอ้ยะเบิดแล้วเรียบร้อยตรงนี้ก็นั่งเห็นกับเห็นไส้ไว้อยู่พี่น้องเพมาท่วมบ่แล้วนี่ เรียบร้อยแค่นี้ทำให้คนทำไว้ ท่วมบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อในอำเภอจ้ะ ที่ว่าการอำเภอจ้ะ แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งเนี่ยก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากจ้ะอำเภอพิมายจ้ะ
โอ้ท่วมคักเดียวเลย
อำเภอพิมายไม่รอดหรอกค่ะพี่น้องจ้าบ่รอดหรอกจ้ะ นั่นพี่น้องเบิ่งท่วมหมดแล้วจ้ะบ่รอดหรอกค่ะ บ่รอดหรอกถึงสิกั้นจังไดก็บ่รอดท่วมหมดแล้วจ้ะพี่น้องท่วมหมด ฝนตอนนี้ยางแห้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ในอำเภอพิมายในตัวอำเภอเลยจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อทั้งเว้าไทยทั้งเว้าลาวเนาะ ตาดินก็แข็งอยู่เว้าไทยก็ได้เว้าลาวดีกว่าเนาะ ฝนตกหนักอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้วันที่29แล้วจ้ะ ฝนตกหนักมากเลย
ไฟแดงมันเสียดิ
ไฟแดงไม่เสียดอกก็งี้แหละก็เป็นสัญญาณนี่แหละ พอถึงน้ำแน่ก็สิปานนั้นแหล้วพี่น้อง ฝนตกแห้งคักอีหลีเด้ อันนี้เพื่อว่าพาไปเบิ่งน้ำท่วมจ้ะบ่กล้าอันนี้บ่กล้าขับรถช้าเด้อตอนที่น้ำน่ะเพราะว่าหยังย้านน้ำเข้าเครื่องจ้ะน้ำท่วมคักอีหลีอะ บ้านพักเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ บ้านพักเจ้าหน้าที่เพิ่นพอดีท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย รถรางขางปีออกบ่ได้เลยจ้ะ รถเก๋งเตี้ยเนาะ ท่วมที่แพรว่าตามแพรว่าเปิดให้เบิ่งอะจ้ะพี่น้องที่ ถ่ายให้เบิ่งอะจ้ะ พยากรณ์นี่อย่างแม่นเลยว่ะ บ่ว่าอยู่หม้องใดในห้างก็บ่มีคนจ้ะ เบิ่งรถติล่ะนับคันได้ ไป เบิ่งพี่น้องรถ ในห้างนับคันได้พี่น้อง เนี่ย บ่ได้หลายเด้เบิ่งในนี่คือจั่งหลายจ้ะ บ่ได้หลายเด้โอ้ย บางจงโปงอยู่ นับคันได้ไปไหนเถอะ
คือเขาไปดูว่าน้ำมันมันย่อยยังไงเนี่ย
โอ้
ลองเช็คดูอีกทีนึง
น้ำมันอีกแล้วนะ
ดูว่า
เอาห่างนี่
เราเนี้ยไป ก็ดูมันได้ก่อน
ฮะ
จอดดูก่อนว่ากันดอกมันมีหก
ตอนนี้จักโมงแล้ว
มีดาว
เบิ่งพี่น้องจ๋า มารีวิวสนามมัน <laughs> สนามจอดรถของโลตัสพี่น้องจ๋า หมองมันแห้งๆนี่ละตรงนี้ละ
ถอยกลับ
แม่นว่าสิมารีวิวโลตัสเด้อพี่น้อง มานี่ซื่อๆ มาเบิ่งว่าอันนี้เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ยพี่ น้ำคักน้ำแน่
แต่ที่มันก็ลอยลงกระหน่ำ ฝนตกในอีก 2 วันก็ท่วมอีกแล้ว ตามลงไป มันจะไปตกเหนือเลย มันจะไหลมานี่
ฝนก็ตกคักเนาะ มาตกแย่ๆ สิบ่เหลือล่ะค่ะ มันบ่แย่ที่มันจากๆ เนาะ ไปถึงหม่องเขาน้ำท่วมค่อยๆ เด้อ ถ่าย เกิดมาบ่ทันพ้อแบบว่าวิกฤตแบบว่าเจอกับตัวเองพี่น้อง แบบว่าเจอว่าน้ำท่วมบ้านเจ้าของสิบ่เคย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องจ๋า อยู่บ้านโนนตลอดน่ะนะ มาเห็นน้ำท่วมเลยตื่นเต้นไปซะ นี่ท่วมบ่ได้พี่น้องจ๋า ทางนี้ ใส่เบิ่งเด้อ เบาๆ เด้อ นี่พี่น้อง มิดเลย บ่เห็นหยังเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่น่ะ ที่แพรวาเว้ามื้อวันก่อนเนาะ เขาใส่เบิ่งเขาตรงนี้เด้อเนี่ย พี่น้องจ๋าเนี่ย เขาเหลืองๆ เนี่ย เขาเหลืองๆ นี่พอเกี่ยวได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้จมอยู่น้ำเลยพี่น้อง พ่อ พี่น้องเบิ่งไปยาวๆ ไกลๆ พุ้นเด้อพี่น้อง เบิ่งไปไกลๆ เนี่ย นี่น้ำบ่ได้เลยนี่พี่น้องเนี่ย นี่ มื้อวานนี่นะ แปลว่า พู้นๆ สุดสายตาเลยจ้ะ น้ำท่วมจ้ะ นี่ น้ำท่วมเขา เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเขา เขาก็น่าพอเกี่ยวเด้พี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านสองบ้านเพิ่นหารถเกี่ยวบ่ได้ บางซั่นล่ะ ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันว่า หารถเกี่ยวบ่ได้ บางแดดออกอะ เนี่ย ตรงนี้นะลวดเลยพี่น้อง นี่น้ำ เนี่ย น้ำท่วมลวดเบิดพี่น้องเอ้ย เขาน่ะ เด็ดนี่โตนเพิ่นจ้ะ นี่โตนอันเจ้าของไร่เจ้าของนาเนาะจ้ะเนาะ ตอนเริ่มแรกบ้านก็ว่าน้ำบ่มี พอเขาพอหมอพอเกี่ยวแล้ว เพราะว่าน้ำท่วมนี่พี่น้องจ๋า เนาะจ้ะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของสาวลาวพากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋า ขอเศษใจของพี่น้องแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอเศษใจแหน่โดยการกดไลค์จ้ะ ให้แพรวาเด้อจ้ะเด้อจ้า จ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า พี่น้องจ๋า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลาย จุ๊บๆ